พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 453
เอาฮึบ เอาฮึบ ขุดกันเร็วๆเข้า ข้าเจอมันแล้ว มันอยู่ตรงนี้แหละ พ่อบ้านโจ เจ้านี่มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับมันมาก่อนเลยล่ะ มันเป็นเหมือนคนเลยนะ
อ๋อ เขาเป็นหน่วยสอดแนมของตระกูลพวกเรานะสิ เขาถูกฝังอยู่ที่นี่ 3-4 ปีแล้วแหละ
อะไรนะ
ผู้อาวุโสหลี่ท่านน่าจะเข้าใจดีนะถึงความโหดร้ายของการฝึกวิทยายุทธปีศาจ สำหรับผู้ที่บ้าคลั่งในการต่อสู้อย่างท่านมันอาจจะไม่สำคัญอะไรต่อท่านมากนักแต่ว่าถ้าเจ้าเด็กพวกนี้ฝึกมันแล้วก็ ท่านเองก็น่าจะรู้นะว่าโอกาสสำเร็จมันมีน้อยนิดมาก แต่ท่านรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่ฝึกวิชาล้มเหลว
นี่พวกเขา
ใช่แล้วล่ะพวกเขาจะกลายเป็นแบบนี้กลายเป็นหูเป็นตาของพวกเรา
อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่เหรอ
ผู้ที่ฝึกวิทยายุทธปีศาจล้มเหลวถ้าเลวร้ายที่สุดก็คือถึงตาย แต่อย่างดีที่สุดก็คือพวกเขาจะถูกทำลายทางเดินลมปราณแล้วก็ใช้ทั้งชีวิตของเขาในการนอนแน่นิ่งเป็นผัก แต่ว่าเส้นทางสายมารยังมีวิชาหนึ่งอยู่ มันชื่อว่าวิชาหมื่นลมหายใจเป็นวิชาที่ใช้ในการฝึกฝนจิตวิญญาณ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีร่างกายแต่แค่เพียงวิญญาณอย่างเดียวก็สามารถฝึกฝนได้และทำให้ร่างกายของพวกเขาแห้งแข็งเป็นแบบนี้ และในไม่ช้าทั้งออร่าวิญญาณของเขารวมถึงร่างกายของเขาก็จะประสานเข้ากับธรรมชาติ และทำให้เขากลายเป็นเสามนุษย์แบบนี้ แต่อย่าได้คิดว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่รูปปั้นหุ่นมนุษย์เฉยๆล่ะเพราะในความเป็นจริงแล้วจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าจอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ซะอีก และด้วยความรู้สึกที่เบาบางและประสานตัวเองเข้ากับธรรมชาติแม้แต่จอมยุทธระดับขั้นแตกฉานก็ไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้ ข้าได้ให้พวกเด็กๆที่ฝึกฝนวิทยายุทธปีศาจล้มเหลวฝึกวิชาหมื่นลมหายใจนี้และกลายเป็นเสามนุษย์ ท่านหญิงเล่ยและก็ทีมของนางได้ฝังพวกเขาไว้ในอาณาเขตของเจ็ดตระกูลใหญ่ตรงที่ใกล้ๆประตูของพวกเขา และพวกเขาจะส่งข้อมูลผ่านทางจิตวิญญาณของพวกเขาภายในรัศมี 1,000 เมตร และด้วยวิธีนี้เองข้อมูลมันได้ถูกส่งมายังหน่วยสอดแนมของพวกเรา ที่อยู่ห่างไป100 ไมล์ มันเป็นสถานที่ที่พวกเขาแปลงสัญญาณข้อมูลนั้นด้วยวิธีการอื่นและนำข้อมูลนั้นกลับมาบอกต่อให้แก่ข้า ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วพวกเราจะรู้ได้ยังไงกันว่าตระกูลอุปราชวางแผนที่จะโจมตีพันธมิตรของพวกเรา และพวกเรายังรู้ด้วยว่าหัวหน้าตระกูลหุบผานรกได้พาเหล่าผู้อาวุโสของเขาไปยังตระกูลอุปราชทำให้พวกเรามีช่องโหว่ในการโจมตีตระกูลของพวกเขา ถึงแม้ว่าเครือข่ายข่าวกรองของตระกูลหลัวเนี่ยจะถูกจัดแจงช้าเกินไปแต่ว่าไม่ต้องสงสัยเลยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลข่าวกรองแล้วก็พวกเราอะยอดเยี่ยมที่สุดในอาณาจักรเทียนหยูเลย
นี่มันมีวิชาวิเศษแบบนั้นในโลกแบบนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ และพ่อบ้านโจก็ใช้มันในการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร แต่ว่า ใครกันนะที่เป็นคนคิดค้นวิธีฝึกวิชาที่ต่ำทรามแบบนี้ มันจะมีประโยชน์อะไรกันถ้าพวกเรามีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแต่ว่าจะต้องตกอยู่ในสภาพนี้กลายเป็นรูปปั้นแห้งๆชีวิตแบบนี้เนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าการตายอีกนะการใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดทรมานโดยไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่แล้วล่ะมันแย่ยิ่งกว่าการตายซะอีกและผู้ที่สร้างวิชานี้ขึ้นมาก็ไม่ได้ใช้มันในการฝึกฝนด้วยซ้ำในตอนที่เจ้าปีศาจเฒ่านั่นสร้างมันขึ้นมาเขาได้ให้เหล่าลูกศิษย์ของเขาฝึกวิชานี้และหลังจากนั้นเขาก็กลืนกินวิญญาณของพวกเขาเพื่อเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับตัวเองแล้วด้วยความรู้สึกตามธรรมชาติของจิตวิญญาณแล้วมันจึงถูกดูดกลืนได้อย่างง่ายดายภายในเวลา1 ปีเจ้าแก่นั่นก็ได้ก้าวข้ามจากระดับแก่นสวรรค์ไปยังระดับแตกฉานและภายในระยะเวลา3 ปีเขาได้ไปถึงระดับไร้ตัวตน
โอ้โหวิธีการมันช่างง่ายดายอะไรแบบนี้
ท่านผู้อาวุโสหลี่ข้าจะต้องขอเบรกท่านไว้ก่อนนะ
อ๋อ
มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าทางลัดในการฝึกวิชาหรอกนะ ถึงแม้ว่าความเร็วในการฝึกวิชาของเขาจะเร็วมากก็จริงแต่ว่าจิตวิญญาณของเหล่าลูกศิษย์ของเขาล้วนเต็มไปด้วยความเครียดแค้นหวาดกลัวและก็สิ้นหวัง และเพราะด้วยการที่ความเครียดแค้นหวาดกลัวสิ้นหวังได้ถูกสะสมในตัวของเขามากจนเกินไปทำให้จิตวิญญาณของเขาแตกสลายเพราะไม่อาจทนรับมันไว้ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุนี้แล้วด้วยเสามนุษย์นับพันของตระกูลหลัวข้าคงจะใช้ประโยชน์จากมันด้วยตัวของข้าเองไปแล้ว
อ๋อ <laughs> ข้าน่าจะรู้อยู่แล้วนี่นะว่าพ่อบานโจไม่ใช่ผู้ที่จะปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอดไปได้ นี่มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าวิธีการฝึกแบบนี้มันมีปัญหาในตัวของมันอยู่ ฮ่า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 ข้าไม่ได้ช่วยเหลือเขามาตั้งหลายปีโดยเปล่าประโยชน์จริงๆฮ่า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 ในที่สุดเขาก็โผล่หัวออกมาแล้วและเขายังไม่ได้ทำอะไรครึ่งๆกลางๆด้วยนะแต่กลับกันเขากลับโจมตีตระกูลหุบผานรกและลบพวกเขาออกไปจากแผนที่ฮ่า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 และแม้แต่บรรพบุรุษของพวกเขาก็ไม่เว้นฮ่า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 อ๋อฝ่าบาทการขุดหลุมศพเนี่ยมันค่อนข้างจะเกินไปหน่อยนะแม้แต่ข้าเองก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้ บางครั้งข้าก็รู้สึกว่าเจ้าเด็กนี่เป็นชายชาตรีในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าตัวของเขาค่อยๆเสื่อมทรามไปตามกาลเวลา ไม่เป็นไรหรอกที่ข้าต้องการก็คือให้เขาลงมือเท่านั้นแหละ แต่ว่าเขาจะทำยังไงก็ได้ข้าไม่สนใจหรอกนะ ยิ่งเขาพยายามขัดขืนมากเท่าไรมันก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น มันจะช่วยข้าได้เยอะเลยในการเผชิญหน้ากับพวกตระกูลใหญ่ และพวกเขาก็ไม่มีข้ออ้างในการยืมมือจากข้าในการจัดการกับโจฟาน <laughs> แล้วทำไมเจ้าถึงได้ชื่นชมผู้ที่ก่ออาชญากรรมแบบนี้ต่อมวลมนุษยชาติกันล่ะ <sighs> ฝ่าบาทแล้วข้าจะได้ลงมือเมื่อไหร่กัน ฮ่าฮ่าไม่ต้องรีบไปหรอกปล่อยให้พวกเขาดิ้นกันต่อไปอีกหน่อยดีกว่า แต่ถึงอย่างนั้นข้าจะต้องแสดงจุดยืนของข้าให้กับประชาชนได้เห็น เพราะงั้นจงร่างราชโองการของข้าออกไป ตระกูลใหญ่ตระกูลที่8แห่งเมืองสายลมจับจ้องตระกูลหลัว ได้ทำการสังหารหมู่และก็ขุดหลุมศพของบรรพบุรุษขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่เลวร้ายมากที่สุด ด้วยราชโองการจากข้าทั้งตระกูลถือว่าเป็นความชั่วร้าย ผู้ใดก็ตามที่นำศีรษะของพวกเขามามอบให้แก่ข้าได้ ก็จะได้รางวัลเป็นตำแหน่งตระกูลใหญ่ตระกูลใหม่นั่นเอง น้อมรับราชโองการฝ่าบาท ถ้าหัวของโจฟานถูกตัดมาได้ง่ายๆแบบนั้นแล้วล่ะก็ทำไมพวกเราถึงต้องยุ่งวุ่นวายกันขนาดนี้ล่ะ และเขาเองก็คงจะถูกสังหารเมื่อนานมาแล้วไม่ใช่หรอ ถึงแม้ว่าราชโองการนี้จะมีอำนาจในตัวของมันเองและมีเหตุผลในเรื่องของความยุติธรรมให้กองทัพตูกูของข้าในการกำจัดกวาดล้างพวกเขาในขณะเดียวกันที่ตระกูลหลัวกับตระกูลอุปราชกำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั้น กองทัพตูกูของข้าก็จะเข้าไปจัดการผู้ที่ยังเหลือรอดอยู่และก็ทำลายพวกเขาทั้งหมด มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วท่านอยู่เมง
องค์ชายรองใจเย็นๆก่อน มันมีทางออกสำหรับทุกเรื่องถ้าเกิดว่าท่านสงบเยือกเย็นเข้าไว้
ท่านอยู่หมิงเนี่ยช่างแตกต่างจากคนอื่นๆจริงๆข้ารู้สึกนับถือในตัวของท่านมาก ช่วงหลังๆมานี้ข้ารู้สึกกระวนกระวายและไม่อาจสงบจิตสงบใจได้ แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังจำเป็นที่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากท่านในอนาคต
ไม่หรอกองค์ชายรองท่านถ่อมตัวมากเกินไปแล้ว เอาล่ะฝ่าบาทมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอท่านถึงตื่นเต้นตกใจแบบนั้น
โอ้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่สายของข้ารายงานมาว่าตอนนี้ตระกูลหุบผานรกได้ถูกโจฟานกวาดล้างไปจนเรียบร้อยแล้ว
ว่าไงนะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ